ตื่นนอนดื่มน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว คุณรู้ไหมว่าตอนที่เรานอนนะ ร่างกายของเรามันทำงานตลอดเวลา แล้วพี่ปาจะบอกเสมอเลยว่าเวลานอนเนี่ย ให้นอนก่อนเที่ยงคืน เพราะเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทำไมคะ ช่วงที่ร่างกายของคนเราเนี่ย มันจะเรียกว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ถ้าเรานอนหลังตีสองแล้วเนี่ยฮอร์โมน growth hormone จะไม่หลั่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นร่างกายเราไม่ได้รับการสึกหรอบางคนบอกอ้าวก็นอนทบเวลาไปแล้วนอนตีสี่ไปตื่นเอาเที่ยงไม่เหมือนกันค่ะ เพราะร่างกายชีวิตของเรานาฬิกาชีวิตเราต่างกันอ่ะเสร็จแล้วอีกครั้งหนึ่งตื่นมาทำอะไร จะบอกประโยคหนึ่งเลยตื่นมาถ้าเลือกได้ให้ยิ้มกับตัวเองทำไมต้องบอกเลือกได้เพราะบางคนไม่เลือกไงคะ ตื่นขึ้นมาก็โอ้ยฟังเสียงนู่นเสียงนี้แล้วก็มีแต่ความเครียดจริงๆชีวิตเราเลือกได้ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหน อย่างที่พี่ปาบอกเราต้องมีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจใช่ไหม ตื่นเช้าขึ้นมายิ้มกับตัวเองกันค่ะอันนี้ถ้าตอนนี้เขาก็เรียกว่า สั่งสมองเนาะตอนนี้คนนิยมกันมากเลยบอกแต่สิ่งดีๆทั้งจริงมันเป็นเรื่องจริงนะ เพราะพอเราคิดถึงเรื่องอะไรเนี่ยเราจะมองเห็นแต่เรื่องนั้นถ้าเราคิดแต่ถึงเรื่องเครียดเราก็จะเห็นแต่เรื่องเครียดตลอดเวลา ให้เราคิดเรื่องธรรมดานี่ค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพหนึ่งเลยเนี่ยอันนี้ เป็นเครื่องดื่มบำรุงสมอง อินเทอร์เน็ตมีปัญหา <laughs> อินเทอร์เน็ตมีปัญหาเป็นเครื่องดื่มบำรุงสมองนะคะแต่ปกติเนี่ยเราจะดื่มน้ำตื่นมาพี่ปาจะดื่มน้ำสะอาดหนึ่งแก้วก่อน พอดื่มน้ำสะอาดหนึ่งแก้วเสร็จแล้วเราทำอะไร บอกเลยกิจกรรมต่างๆแต่ก็เลือกนะคะตัวเองจะเลือกกิจกรรมที่ทำแล้วเรามีความสุข ก็คือเราใส่บาตรอยู่แล้วที่บ้านใส่บาตรทุกวันเพราะพระท่านจะมารับบาตรทุกวันนะ นี่ก็เสียงเด็กข้างบ้านร้อง <laughs> แต่มันก็เป็นความน่ารักอย่างนึงนะที่พี่ปาอยากจะบอกพระท่านมาแล้วค่ะเดี๋ยวเรารับพรด้วยกันนะ